มื้อแรกนะคะ ผักบุ้ง ผัดกับ
สวัสดีค่ะ
เต้าเจี้ยว
วันนี้ป้าทุนดีก็ได้รับเกียรตินะคะ จากอดีตท่านผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมที่แปดใช่ไหมคะ ใช่เนาะ เป็นบุคลากรที่น่ารักที่สุดค่ะคนหนึ่งที่ป้าทุนดีเคารพนับถือนะคะ เนี่ยป้าทุนดี ทักไปว่าอุ้ยเมื่อท่านเกษียณแล้วอ่ะทำไมมีเวลาปลูกอะไรได้สวยๆงามๆดูสิ มะเขือสวยๆนะคะ มะเขือพวง ผัก watercress ใช่ไหมคะผักบุ้ง สวยงามไปหมดเลยอ่ะ ด้วยความที่ป้าอาจจะมีปิยวาจา แล้วท่านก็มีน้ำใจอ่ะ เราก็มา matching กัน วันนี้ท่านอุตส่าห์ขับรถมาจากโพธาราม ป้าทุนดีต้องขอกราบขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทั้งสองท่านเลยนะคะ ขอให้มีสุขภาพดีค่ะ เดี๋ยวป้าทุนดีจะล้อเลียนนะ จะปลูกให้ได้อย่างนี้มั่ง นี่ที่สำคัญ เมล็ดพันธุ์ทุกอย่างค่ะ ป้าทุนดี ขอไปอ่ะ ด้วยความอยากได้อ่ะ ความเกรงใจมีอยู่บ้าง แต่ความอยากได้มันเหนือกว่าค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
ยินดีมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบพบกันทั้งสามท่านแล้วค่ะ เอ่อผู้มีอุปการะคุณนะคะ กับป้าทุนดีเสมอมาตั้งแต่ป้ารับราชการนะคะ ท่านเป็นผู้ที่ทั้งผลักและดันนะคะ ให้ป้าทุนดีเนี่ย ไปยืนอยู่แนวต้นๆของประเทศไทยค่ะ ด้วยการทำเรื่องสิ่งแวดล้อม รักโลกร้อนนะคะ เราติดระดับประเทศก็เพราะสองท่านนี้นะคะ ป้าทุนดีไม่เคยลืมเลยค่ะ เพราะมันเป็นความทรงจำที่มีคุณค่าที่สุดนะคะ กราบขอบคุณท่านอีกครั้งค่ะอันนี้คือมะเขือม่วง
อันนี้จะเป็น มะเขือม่วง มะเขือม่วงอันนี้
จ้ะมีตัวอย่างให้ด้วย
อ่า อันนี้จะเป็นพวก บวบหอมค่ะ
บวบหอม
บวบหอมคืออันนี้ค่ะ
จ้ะ
บวบหอม
จ้ะ
แล้วก็ มะเขือพวงมะเขือพวง
มะเขือพวง จ้ะ
อันนี้ถั่วฝักยาวสิรินธรแต่ช่วงนี้ไม่ออกลูกเลย
ถั่วม่วงใช่ไหมคะ อ๋อเหรอเพราะอะไรฮะ
ไม่ออกไม่ติดฝักเลยไม่ทราบเหมือนกัน
อืมอืมอืม
แต่มีเมล็ดมา
จ้ะ แล้วสีเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่อะไร
ก็ประมาณนี้ อืม
เนี่ย
บวบหอม
อ๋อบวบหอม
บวบหอมคืออันนี้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวต้องไปแยกแล้วเก็บเอาไว้ จ้ะมาเก็บที่เดิม
อืม
เดี๋ยวพี่ไปแยกแล้วก็เก็บเอาไว้ เดี๋ยวจะใช้ให้เกิดประโยชน์ทุกสิ่งเลยนะ ถ้าทานไม่หมดจะแจกต่อไปยังเพื่อนๆโอ้ช่างน่ารักจังเลย
แช่น้ำไว้ก็ได้ ได้
อ้าว ดูสิ เหมาะไหมคะ ผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อม เดี๋ยวนะ ให้ดูกะลาค่ะ ดูสิ เอามาเกิดประโยชน์จริงๆเลยอ่ะ นะ โอ้โห นี่เรียกว่างานเข้าไปอยู่ในสายเลือดจริงๆเนาะ ค่ะ คงต้องทำกันจนชั่วชีวิตนะเราเนี่ย ดีใจจังเลย ขอบคุณมากๆค่ะ
ผักสวนครัวค่ะ มีมะเขือพวง มะเขือเปราะ วอเตอร์เครสนะคะ มะเขือม่วง พริก หลายขนาดเลยค่ะ ตะไคร้ บวบงู แล้วก็ผักบุ้งค่ะ ป้าทุนดีกินให้หมดตะกร้านี่เลยดีไหม เพื่อสุขภาพนะคะ ต้องขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณนะคะ เดี๋ยวติดตามในคลิปเลยนะคะ เรามาชวนกัน ปลูกผักสวนครัวค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ และประหยัดปลอดภัยค่ะ
นอกจากของที่พร้อมรับประทานแล้วนะคะ ก็ยังมีเมล็ดพันธุ์ค่ะ
มะเขือม่วงนะคะ บวบ ถั่วฝักยาว แล้วก็มะเขือพวงค่ะ สนุกป้าละนะคะ มีอุปกรณ์ มีเมล็ดพันธุ์ครบแล้ว เดี๋ยวป้าต้องเล่นเลยค่ะ พรุ่งนี้เช้าเลยค่ะ
มื้อแรกนะคะ ผักบุ้ง ผัดกับเต้าเจี้ยวค่ะ บำรุงสายตาเป็นมื้อที่หนึ่งนะคะ ผักยังเหลือเป็นกระจาดอะค่ะ จะค่อยๆทยอยทำไปนะคะ วันนี้ บำรุงสายตานะคะ ได้วิตามิน เอ ชัดๆเต็มๆนะคะ และที่แน่ๆคือได้ใจอะค่ะ ว่าผู้ให้กับผู้รับยังคิดถึงกันนะคะ